สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง DanDaDan ตอนที่เก้าค่ะสำหรับเอ่อตอนที่แล้วเนาะก็ โดนโจมตีจากเอเลี่ยนอีกแล้วเนาะ ก็เพื่อมาช่วงชิงกล้วยจากโอคารุนเพราะเป็นกล้วยที่ยอดเยี่ยม <laughs> เนื่องจากเป็นกล้วยที่โดนคำสาปเนาะเอาจริงพวก มนุษย์ต่างดาวนี่น่าจะเป็นมีเนียนหรือเปล่าวะ <laughs> หน้าตาก็เหมือนกันด้วยอาจจะแบบเป็น feel มีเนียนชอบกล้วย banana กันไป แล้วก็มีมีเนสซี่เนสซี่ที่ก็แบบหน้าตาน่ากลัวเวอร์มากพ่นพ่นเลเซอร์ได้ด้วย กับ อีอีกตัวหนึ่งที่เหมือนนักมวย ร้องฮิปฮอปแล้วก็ การแปลงร่างของไอระเนาะนาในเวอร์ชั่น ที่แบบได้รับพลังของผีสาวกายกรรมผมยาวสลวยสวยเก๋อืมแต่ทีเนี้ยเออเราก็ไม่รู้เนาะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไอระหรือเปล่าที่แบบ save the day การในการโจมตีครั้งนี้เนาะเพราะว่าทางฝั่งมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาก็เตรียมตัวมาพร้อมเพื่อรับมือกับ เอ่อโมโมะ กับโอคารุนเรียบร้อยแล้วแต่เขายังไม่เคยเจอไอระเนาะก็ต้องมาดูว่า จะผ่าน การต่อสู้กับเอเลี่ยนตรงนี้ไปได้ยังไงอืม เนาะจะแบบเป็นไอระแบบจัดการเลยไหมหรือสุดท้ายก็โอเคอาจจะช่วยช่วยจนแบบทั้งโอคารุนทั้งโมโมะแบบเออมาสมทบกันเนาะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สาวกายกรรมผมสลวย
เป็นผมสีชมพู
โอ๊ยเจ็บ
ท่านทาคุระปลอดภัยไหมเจ้าคะ
เจ็บมาก
แต่หลวงพ่อที่น่าละอายเหลือเกินเราว่าท่านตั้งใจจะมั่นหมายกับไอระแล้วสินะเจ้าคะ
ถวายตัวอุ้ย
คุณก็มีพลังเหนือธรรมชาติเหรอ
สู้เพื่อผู้ชายจ้า
เข้ามาในช่องว่างของพวกเราได้ งั้นไหนๆก็
มันเหมือนแบบทะลุมิติทะลุ dimension
พวกเขาหาอะไรต้องการ
ตรงนี้ดิฉันจัดการเองเจ้าค่ะ
ได้เลยเข้ามาเลยทำงานเข้าทำงาน
โอ้โหเท้าไฟด้วย
ใส่เต้าหน้าทำงานเข้าทำงานเข้า เอาเฮ้ย
โอ้
วิชาวัดรูปแบบเทอร์โบ
อุ้ยกระโปรงเปิด
โจมตีระวังหน่อยเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเอาหรอก
ค่าตัวคุณมันราคาถูกจะหาคนใหม่มาแทนตอนไหนได้ครับ
เมื่อกี้มันอะไรเนี่ยความรู้สึกพุ่งชนเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็น
กีตาร์อยู่ไม่ได้กาใช่ไหมโจจิกิ for you จิกตีตาใส่ไม่ได้กาใช่ไหมโจจิกิ for you สิ่งนี้คือ สิ่งนี้คือ
โอ้ยเอ้ยล็อกเกอร์อะไรเก็บอะไรไว้น่ะ เอิ่ม
แรงดี
Thank you ที่ชมกา
แต่ถ้าต่อยไม่โดนก็ไม่เท่าไหร่นะเจ้าค่ะ
ชิด
วิชาวัดรูปแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงดิครับ
จริงเจ้าค่ะส่วนคุณก็ท่าทางจะชอบดิฉันมากนะเจ้าค่ะ
โห
มั่วนิ่มแล้วครับ
หัวใจของดิฉันมีคนจองไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
เธอจองเขาเขาไม่ได้จองเธอ
ดิฉันก็พร้อมให้โอกาสเสมอเจ้าค่ะ
โอ้โห ลูกเตะพอกับโมโมะเลย
เงื่อนไขของการเป็นผู้หญิงที่ดีนี่เนอะเอาละฉันคิดเจ้าคนที่ตื้อแล้ว
โอ้
จับตัวได้สักทีนะครับคุณมนุษย์ผู้หญิง
อะไรกันเนี่ยจะโดนบี้ติดกำแพงแล้ว
ผมเลยคิดว่าถึงผมไม่ตะโกนว่าวิชาวัดออกมาก็ใช้พลังเหนือธรรมชาติได้นี่หว่าใช่ไหมผมไม่พลาดโอกาสตอนที่คุณเปิดช่องว่างหรอกนะครับ
แล้วอีกสองตัวไปไหนแล้วเนี่ย
จะอะไรก็ช่างเธอรีบหยุดไอ้นี่สักทีสิ
เออ ไม่ใช่ช่องว่างนี้
แต่ก็น่าสนใจจริงๆไม่คิดเลยว่าจะมีผู้มีพลังพิเศษมารวมตัวกันหลายคนในสถานที่เดียวแบบนี้
การเคลื่อนไหวของคุณก็ถือว่ายอดเยี่ยม
แต่ดูเหมือนจะไม่ได้มีพละกำลังเยอะมาก
ถึงแม้จะไม่อยู่ในแผนการแต่ก็ขอรับกล้วยสืบพันธุ์ของคุณไปด้วยเลยกันละกันนะ
เอ้ยเขามีกล้วยเหรอ
ฉันเป็นตัวตนที่ถูกรับเลือกนะไม่มีทางแพ้คนในพวกนายหรอก
โอ้ เอาคารุนเธอได้เสื้อผ้าใส่ยังเนี่ย
ครับคุณนี่แหละครับที่ถูกพวกเราเลือก
งั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ
ช่วยรอเดี๋ยวก่อนสิครับ
ขอใส่เสื้อผ้าก่อน ว้าวโอ้ยตาย <laughs> เราจะสู้ท่าในสภาพนี้
เป้าหมายคือผมใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ย
งั้นผมจะเป็นคู่มือให้พวกคุณนะ
แม้แต่กางเกงในยังไม่มีเลย
เข้าใจคุณบุระเจ้าค่ะแต่สภาพร่อนจ้อนเช่นนั้น
เพราะมีบางอย่างที่สำคัญกว่าเสื้อผ้า
โอ้แล้วก็แปลงร่างแบบแก้ผ้าด้วย มีเสื้อผ้าไหมเนี่ย
โอ้ยจะบ้าตายอยากกลับบ้าน
โอ้ย จะมาตายเหมือนกัน
จริงครับจริงด้วยพวกเราอยากได้กล้วยสืบพันธุ์ของคุณก็จริง
พวกเราก็เล่นงานสองคนพร้อมกันได้
พอพวกเราอยู่กันครบสามคนละก็นะ
แบบนี้มัน
ร่างกายจะสลายไป
นี่คือวิชาที่เมื่อรวมพลังจิตของทั้งสามคนแล้วจะทำได้ ไม่อยู่ภายในนั้นแล้ว
ไม่ใช่แค่แปลงร่างไม่ได้
แต่แค่ยืนด้วยสองขาตัวเอง
ก็คงยืนไม่ไหวใช่ไหมครับ
เพียงแต่ว่า
วิชานี้นั้น
มีจุดอ่อน
ที่สำคัญมาก
เอาบอกทำไม
อยู่ข้อหนึ่งแหละครับนั่นคือพวกเราจะเข้าไปข้างในนั้นไม่ได้
นั่นคือพวกเราจะเข้าไปข้างในนั้นไม่ได้
ว้า
เราก็เลยจะให้เขาเป็นคนอัดพวกคุณให้ยับจนขยับตัวไม่ได้อีกเลยแทนครับ
อย่านะถึงทำแบบนั้นเราก็ได้ตายแน่
โอ้ยแล้วตูดอยู่หน้าไอละเลย
ขอร้อง หยุดสักที
อู้
ไม่ไม่ใช่พลังจิตของพวกเราถูกใครบางคนต้านทานเอาไว้
โมโมมาแล้ว
เย่ละสิมนุษย์ผู้หญิงมาแล้วโมโมจังคิดถึงเป็นบ้าเลยวะ
อู้
โอคาโรนี่ละบ้าไม่ใช่เวลามาจูจีกับยายผู้หญิงเฮงซวยนี่นะหน้าแบบนั้น
แกแก้ผ้าด้วย
ฉันไม่มีวันลืมเด็ดขาดเลย
อะไรนี่กลัวโมโมหรือเปล่า โอ้กลัววิ่งหนีไปเลยอ๋อไม่ใช่
โมโมจังคิดถึงเป็นบ้าเลยว่ะ
โอ้โหอย่าหันมาทางนี้นะไอ้โรคจิต
จนกว่าจะเอากล้วยสืบพันธุ์ของมนุษย์ผู้ชายมาได้
ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าให้สกัดมนุษย์ผู้หญิงเอาไว้ก่อน
ไม่สบอารมณ์ที่ต้องยืมมืออายาเสะโมโมะแต่ก็ช่วยไม่ได้ให้ดิฉันยืมพลังเดียวนี้
สภาพนี่มันสาวสลวยเหรอ
ถึงจะร่วมมือกันแต่ดิฉันไม่ยกให้เธอแน่ถ้าเธอคือรักแข่งของดิฉันน่ะ
ไอ
เสียอายาเสะโมโมะทำบ้าอะไรเนี่ย
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่จู่ๆพวกนั้นก็ร่วงไปเอง
งั้นก็ฉวยโอกาสนี้รีบปลุก gig worker ขึ้นมาเถอะครับ
นี่เนี่ยตั้งใจทำงานหน่อยไม่งั้นตัดค่าจ้างนะครับ
โอ้ย
ขอโทษครับผมก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ
ให้ตายสิ
อ้า
เอาล่ะไม่เอาไอ้นั่นผมขอ
เออ
สีเหลืองและสีดำคือเครื่องหมายของความกล้าหาญมาสู้กันไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกณฑ์ของพวกเรากระเป๋าทำงานคือเครื่องหมายของความกล้าหาญมาสู้กันไปในโลกที่แสนห่างไกลเลยไหมครับ
โอเค โอ้ยกลายเป็นตัวอะไรเลย
businessman Japanese businessman
นี่มันเหมือน อู้มันเหมือนตัวไหนสักตัวในอุลตร้าแมน
เอาล่ะ
งั้นช่วยจัดการ
เหมือนเอเลี่ยนจากอุลตร้าแมนอะ
ตุ้มเป๊ะ
จนขยับตัวไม่ได้ทีนะครับ
โอ้ยหงุดหงิดชะมัดเลยโว้ย ขืนพูดชื่อนั้นออกมาอีกเธอตายแน่
แกร่งมาก
พลังจิตของพวกเราถูกต้านกลับมา
Gig worker จงเล็งไปที่มนุษย์ผู้หญิงคนนั้นซะ
และจะไม่ยอมให้พวกคุณเมินดิฉันด้วย
หดหูว่ะ
ขอแค่ไม่มีของอย่างพลังจิตพวกนั้นพวกเราก็ได้เปรียบแล้วเจ้าค่ะ
เลี้ยงต้อนรับ อัปคัต
อุ้ยอะ
หลบได้ด้วย
มองเห็นแล้วอ่ะหมัดของเจ้านั่น
อู้ ตูด
พวกคุณบอกว่าดิฉันยังขาดพละกำลัง
กลายเป็นเต้นบัลเล่ต์ด้วยกันไปแล้ว
ถ้าเช่นนั้น แค่ซัดเข้าจุดตายไปหลายๆรอบก็สิ้นเรื่องดิฉันกับท่านทาคาคุระเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว
อู้ตาย ท่าไม่ไหว สะไปสักภาพไม่ไหว
พวกเราจะแนบชิดเกินไปแล้วถึงเป็นแบบนั้นได้โดนซัดพร้อมกันแน่
โมโมจังขอบคุณที่ช่วยแนะนำพอดีผมมันยังอ่อนหัดนะนะ
นี่พวกแกอยากตายกันนะ
ขอโทษครับคุณ
พอพูดชื่อตาคาคุระพูดไปบอกว่าฉันยังอ่อนหัด
เธอตั้งสมาธิหน่อยสิมีหน้าที่ยับยั้งพลังแปลกๆของพวกมันไว้นี่นะ
แบบนี้ต้องหักค่าจ้างหกสิบเปอร์เซ็นต์
เสียสมาธิ
ครับ
ไม่ไม่จริง
ค่าจ้างคืออะไรวะ เฮียเซีย อืม
มันอะไรกัน
น้ำท่วม
ขาแตะไปถึงพื้นด้วยอะ
เดี๋ยวสิมันเรื่องอะไรเนี่ย ทั้งกำแพงทั้งเพดานก็กลายเป็นน้ำไปด้วยอะ งานงอก
อควาเรียม
ไอ้ตัวนั้น มันมาแล้ว
เนสซี่แล้วมีแสงตามลำตัวด้วย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วพวกเรารีบหนีกันก่อนเถอะฉันต่างหากที่ต้องเป็นหัวหน้า
เซ็กซี่นี่นา
ทาคาคุระคงกำลังตื่นเต้นใหญ่เลยน่ารักพวกบ้าแน่
ไม่สิที่นี่มันเมืองคามิโกเอะหรือต้องเรียกคามิซิ
อ๋อเหรองั้นเชิญพวกแกไปส่องเนสซี่ให้สาแก่ใจไปฉันจะเพ่นแล้ว ทาคาคุระคงรอบรู้จังเลย
เดี๋ยวสิทำอะไรของคุณครับเนี่ย
ไม่เห็นจะสกัดมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ได้เลยนี่ครับ
แบบนี้ต้องหักค่าจ้างของคุณด้วย
อืม
อะไรกันครับเนี่ย
เนสซี่ตัวโหดของแท้เลยนี่ครับ
หันมาโจมตีเราแล้วจะได้อะไรขึ้นมา
บอกเมื่อกี้ไง
ต้องโจมตีมนุษย์ผู้หญิงตรงนั้นต่างหาก
เดี๋ยวสิทาคาคุระคงรอฉัน
อุ้ย
การโจมตีจากหมอนั่นเหรอ
เอ้ย โอ้ย
นี่หมอนั่นตอนอยู่ในน้ำจะต่อยแรงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ชาวดาวกักตะกแตนจะมีความสามารถเหมือนกักตะกแตนนะ
มัน มันเป็นกุ้ง under the sea
พลังหมัดของผมตอนอยู่ในน้ำแรงกว่าหมัดบกสิบ
ไอตัวที่เพิ่งเรียนมา แต่จมน้ำ หายใจได้ไม่นาน
หายใจทางปอดซะงั้นงั้นก็เล่นเลย ถ้าเป็นกำลังขาของยายแก่เทอร์โบแล้วก็จะต้องว่ายน้ำได้เร็วมากแน่
หดหูวะ
เกือบตาย
หายใจไม่ไหว
ว่ายน้ำไม่ได้ครับยายแก่เทอร์โบว่ายน้ำไม่ได้อะ
ไอ้แกเธอบอกไว้ได้ไม่เป็น
ไม่กินของแท้เลยนี่หว่าสภาพแบบนี้จะสู้กับมันยังไง
ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันแหละครับ
ถึงว่าโอเอนี่สวยจริงแน่แต่ถ้าไม่ได้ช่วยเดี๋ยวยายนั่นก็จมน้ำตายอีกอะ
คุณอายาเซพลังเหนือธรรมชาติล่ะครับ
ถ้าไปอยู่ใต้ตัวนางก็ยื่นถึงแหละ
จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของมันคุณอายาเซรีบฉวยโอกาสช่วยคุณชิราโทริที
พูดบ้าอะไรของนายขืนพูดเข้าไปตรงๆมีแต่จะลงเอยแบบเดียวกับยายผู้หญิงบ้านั่นเท่านั้นแหละ
พูดแบบนั้นไม่แรงไปเหรอครับผมเองก็พยายามทำตัวมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ
แต่ถ้ากลายเป็นก่อเรื่องแทนมันก็ไร้ความหมายฉันถึงได้บอกให้เรารีบหนีก่อนไงล่ะพวกนายที่เอาแต่จู๋จีกันต่างหากที่ผิด
ไม่ได้จูจีกันสักหน่อย
อย่ามาแถนายทำอะไรกับยีนั่นตอนอยู่สวนหย่อมด้วยนี่
สรุปคิดมากจริงๆนี่ครับ
ไม่ได้คิดมากอย่าต่อให้จะโกหกหรือทำอะไรกับยายผู้หญิงบ้านนั่นฉันก็ไม่สนใจหรอก
รอเดี๋ยวก่อนสิครับ ถ้าคุณไม่สนใจจริงๆก็บอกมาตรงๆสิครับว่าคุณไม่สนใจนะโอกาสให้ผมแก้ตัวหน่อยเถอะครับ ต่อให้คนอื่นเข้าใจผิดแค่ไหนผมก็ไม่แคร์หรอก แต่ผมไม่อยากให้คุณอายาเสะเข้าใจผิดจริงๆผมอยากให้คุณอายาเสะเข้าใจให้ถูกต้องนะครับ
ไม่ต้องมาแตะเลยโรคจิตเอ้ย
ขอโทษครับ
สภาพนอกใจทั้งตัวยังจะพูดอีก
ใช้เวลาไหมเนี่ย
คุณอายาเสะ
อืมอืม อุตะ เต อุตะ
ขอโทษนะครับมันเหตุสุดวิสัยจริงๆผมจะไม่แตะตัวคุณอีกแล้วครับ
โอ้โห ไปสักไกลเลย
ไอเดียใช้ได้นี่
ฮะ
โอ้ย
โอคารุนอยู่นิ่งๆก่อนนะ
โอ้ยจะขาดใจตาย
ดีละ
อย่าดิ้นรนให้เสียแรงเปล่าเลยครับ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
ก็แค่กำโอคารุนเอาไว้แน่นๆให้ถลายตัวออกไปข้างหน้าใช้พลังเหนือธรรมชาติทำให้เคลื่อนที่เหมือนปลา
มัน
แล้วขึ้นไปขี่หลัง
ปลิงหรือเปล่าหนอน
แต่ยังไงก็ไม่มีทางหนีจากหมัดของผมได้หรอกครับ
ปิดปิดปิด
ชาติหัว
สุดยอด คุณอายาเสะเป็นอัจฉริยะใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้คนนี้ก็มีสมาธิในการกุมเป้านะ
เออฉันรู้ อาจจะดื่มน้ำเข้าไปเยอะก็ได้ อย่ามาว่าฉันที่หลังแล้วกันนะบังคับกู้ชีพ
โอ้บังคับคู่ชี
คุณชิราโทนี่เขายังชั่ว
นี่ฉันฝันอยู่เหรอจะบ้าหรือไงถอดเสื้อผ้าเร็วถึงมีอะไรต้านน้ำมันจะเคลื่อนไหวได้ยาก
เอ๊ะ
แต่แต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะถอดตอนเข้าห้องหอคืนแรกรีบถอดเลย
กันเดี๋ยวฉันถอดก่อนแล้วเห็นไหม
หนีไปอยู่ข้างบนนี่ขี้โกงนะครับ อุ้ย ขอเวลาผมทำงานอีกนิดนะครับ
เอิมเออ
อะไรครับเนี่ย
จะหน้าไหนๆก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยแต่กลับมีสติปัญญาต่ำต้อยโจมตีทุกสิ่งที่ขวางหน้า
เอ๊ะ
ส่วนกิ๊กเวอร์เกอร์ถึงจะมีพลังโจมตีใต้น้ำที่สูง แต่เนื่องจากต้องใช้เวลาสูดหายใจเยอะถึงได้ปล่อยให้ศัตรูหนีไปได้
ขอโทษครับ
งั้นก็ช่างมันครับ จังหวะนี้ใช้สายเคเบิลเชื่อมต่อร่างกายรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะครับ
โอ้โหนั่นเรียกสายเคเบิลเหรอ
อย่าลืมรับผิดชอบด้วยนะก็ทาคาคุระคงมองเห็นฉันในชุดชั้นในไปแล้วนี่นา
ไม่ได้มองนะครับ
เขาเห็นของโมโมไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ตัวเธอในชุดชั้นในมันอุบาทกว่าลูกอมหลอกเด็กอีกเรื่องนั้นช่างมันถ้าพวกเราไม่รวมพลังกันก็เอาชนะมันไม่ได้แน่
ครับผม
อย่ามาสั่งกันสิยะฉันต่างหากที่เป็นหัวหน้าลุยกันเลยนับหนึ่งนับสอง
โอ้นี่เขารวมร่าง
สงสัยน้ำจะหมดซะแล้วล่ะครับ
อืม
เกือบไปแล้วมันอะไรอะทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
คุณอายาเซะดูนั่นสิเจ้านั่นดูดน้ำไปกักเก็บไว้ที่คอ
งั้นเท่ากับว่าถ้าพังคอมันซะก็พ่นเลเซอร์ไม่ได้แล้วใช่ปะ
ก็ต้อง ทำลายไม่ให้เออ
มาลองดูกันครับ
นี่อาจจะเป็นโอกาสของเราแล้วเข้าไปใกล้แล้วโจมตีมันเลย
อู้ เออเหี้ย
คุณคงกำลังคิดว่าพวกเรามีแต่กระแสน้ำ ความดันสูงอย่างเดียวใช่ไหมล่ะครับ เป็นอินไฟเตอร์ ยู เอ็ม เอ นะครับ
โอ้โห
เด็กผู้หญิงบ้าตั้งสติก่อนสิเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นสิเป็นเยอะมากด้วยถ้างั้นก็หายห่วงแล้วล่ะเจ้าตัวนั้นมีแขนของเจ้าตัวบ้าหมาติดอยู่ด้วยแบบนั้นก็เข้าใกล้ไม่ได้นะสิ หน่อยไอ้พวกชาวดาวเซอร์ฟอร์พวกมันพาเจ้าตัวบ้าหมัดมาด้วยเพราะตั้งใจจะกลบจุดอ่อนของเนสซี่แต่แรกอะ
แถมหมัดกั้งตั๊กแตนถ้าบนบกยังพอไหวแต่ถ้าเป็นใต้น้ำแล้วก็พวกเราหมดทางสู้แล้วนะครับ
โอคารุนเมื่อกี้ว่าไงนะ
บอกว่าพวกเราหมดทางสู้ไงครับ
ไม่ใช่อันนั้นนายพูดว่าหมัดกั้งตั๊กแตนใช่ไหม
อืม โอ้
น่าเสียดาย ดูเหมือนกระแสน้ำแรงดันสูงจะหมดก๊อกพอดีอีกแล้วครับ แต่ยังไงวิธีการสังหารคุณก็มีอยู่อีกตั้งมากมายหลายอย่าง เราจึงจะเริ่มจากฆ่าคุณก่อนแล้วค่อยแยกส่วนครับ จะรอให้คุณจมน้ำตายมันก็ง่ายได้ แต่ทางเราจะเสียเวลามากเกินไป งั้นเอาเป็นต่อยให้ตายไปเลยก็แล้วกันนะครับ
โอ้
ไม่น่าไปรวมร่างด้วยแต่แรกเลยนะกับชาวดาวกั้งตั๊กแตนเนี่ยพลังหมัดของกั้งตั๊กแตนจะแกร่งที่สุดตอนอยู่ใต้น้ำแต่ถ้าอยู่บนบกแล้วก็มันจะไม่มีทางต่อยออกมาเต็มแรงได้แน่หมอนั่นเองก็ด้วย
อืม
ก็จะเหมือนกับแกในตอนนี้ที่แขนระเบิดเพราะทนแรงหมัดตัวเองไม่ไหวไงล่ะ
ถึงอย่างนั้นตัวผมก็ยังอยู่ใต้น้ำได้หลายชั่วโมงครับแต่ว่าตัวคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน
เออมัน เริ่มจะไม่ใช่เนสซี่แล้ว
ตัวคุณจะจมน้ำตายก่อน หรือว่าจะถูกกระแสน้ำแรงดันสูงผ่าเป็นสองซี่ก่อนกันแน่ เนียว
อืม
ถึงตัวผมจะว่ายน้ำไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีทางให้วิ่งขึ้นมา ก็เอาจริงได้แน่
โอ้ย จะชนตรงโมโมเลยเหรอ อ๋อมาเอามาเอาตรงโมโม อืม ขาเดฟ เอิ่ม เอิ่ม
กลับมาแล้ว เราคนได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
พื้นดินแข็งจังเลย นี่มันระเบียงนี่
ระเบียงทางเดินขอบใจนะความแข็ง
พูดอะไรของคุณครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยทำไรกันน่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเจ้าพวกนี้มันแก้ผ้ากอดกันด้วยอ่ะ
แต่ว่ากำลังปักปั๊มกันอยู่ล่ะ
แล้วประเดี๋ยวไอ้โคคารุนอีกว่า <laughs> มาอีก
ชิราโทรีห้องดินก็แก้ผ้าด้วยเหมือนกันว่ะ อะไรถึงนี้เนี่ยเจ้าพวกนี้ถึงแก้ผ้ากันเนี่ย
แล้วโคคารุนนี่ไม่มีกางเกงในเลยนะ <laughs> จบคิดเลยอะ แล้วคือหลังสู้กับมนุษย์ต่างดาวที่ทำไมจะต้องแบบเสื้อผ้าหายทุกครั้งเลยวันเนี้ย แม่งจะต้องแบบเสื้อผ้าขาดวิ่นกันหมดโอคารุนรอบนี้หนักมากกางเกงในก็ไม่มี ว่าแต่คือกำลังคิดว่าแล้วแบบอย่างไอละอย่างเงี้ยที่แบบปกติเขาก็แบบมีภาพลักษณ์แบบ กุลสตรีอะไรเงี้ยสาวสาวสวยสาวฮอตของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ทุกคนก็ได้มาเห็นเขาในสภาพที่เหลือแต่ชุดชั้น คือเอาจริงคือไม่ว่าจะเป็นใครมันก็อายแหละแต่คือแบบพอมองแต่พอในส่วนของไอล่าที่เหมือนปกติเขาก็ดูแบบเขาก็แบบมี image แบบนั้นสำหรับคนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนมาเห็นทุกคนก็แบบเอ้ยกรี๊ดกราดเขาชอบเขาชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเห็นเขาในสภาพ เหลือชุดชั้นในตัวเดียวที่แบบ image น่าจะหายไปเลยนะ <laughs> เออคนช็อกกันทั้งโรงเรียนแต่ก็คือ โอคารุนกับโมโมก็คือ <laughs> ก็คือล่อแหลมเลยคือมันก็เป็นความไม่ตั้งใจแต่ด้วยสภาพแล้วหลังท่าสุดท้ายก่อนที่จะออกมาจาก dimension ของมนุษย์ต่างดาวได้ มันอยู่ในท่านั้นพอดี แล้วก็ นอนอยู่ที่พื้น ประเด็นคือคนก็เห็นตูดโอคารุนด้วยนะ <laughs> แต่คือคนก็จะไม่แปลกใจใช่ไหมเพราะว่าแบบอย่างตอนแรกก่อนที่จะ ทะลุเข้าไปอยู่ใน dimension ของมนุษย์ต่างดาวเนี้ยเขาก็นั่งอยู่ในห้องเรียนกันใช่ไหม แต่อยู่ๆก็แบบ โผล่มาทีก็คือแบบมานอนแก้ผ้าอยู่ตรงระเบียงอย่างเงี้ย เอออย่างส่วนไอรักก็ไปโผล่อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ก็วิ่งมาสมทบกันสามคนแบบนี้คนก็คงแบบ <laughs> เอาไปแบบโพยทนากันทั้งโรงเรียนเลยนะเห็นกันทั้งโรงเรียนแล้วเนี่ยคือทั้งแบบ แก้ผ้าเนาะแล้วก็ในท่าล่อแหลมของ โมโมกับโอคารุนอีกแล้วแล้วแบบที่พื้นก็มีน้ำเปียกอย่างเงี้ย เออมันคนไม่แปลกใจวะคือแปลกใจว่าเอออยู่ๆมานอนแก้ผ้าอะไรก็แล้วหนึ่งแต่ก็แบบพื้นเปียกน้ำอะไรอย่างเงี้ยส่วนการ โจมตีของมนุษย์ต่างดาวนี่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลอีกแล้วนะดูแบบไม่ค่อยได้เรื่องเลยแล้วแบบมีจ้าง <laughs> ใช้วิธีจ้างก็จ้างมนุษย์ต่างดาวตัวอื่นมาช่วยซึ่งก็แบบแต่ละตัวก็ โอโอเคแบบมีข้อ มีข้อเด่นและข้อด้อยข้อ แบบจุดแข็งและจุดอ่อนที่แบบมันดูแบบ เออเหมือนจะมาเติมเต็มกันได้แต่ก็ก็ไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือก่อนจ้างงานควรจะดูก่อนนะว่าแบบ มีแบบจุดอ่อนอะไรบ้างตัวที่ตัวเองจ้างมาอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบช่างบังเอิญไงที่แบบจ้าง เอเลี่ยนกั้งมา แล้วโมโมเองก็เพิ่งเรียนเรื่องกั้งมา <laughs> เลยรู้วิธีจัดการอีอีดาวเซอร์โปนี้ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว คิดจะรวมตัวกันซะอย่างนั้นเพราะมันก็แบบกลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นต่อให้มันจะได้จุดแข็งของแต่ละตัวมารวมกันอยู่ในร่างเดียวกันแต่มันก็รวมจุดอ่อนของแต่ละตัวไว้ในร่างเดียวกันด้วยไม่เรียนหนังสือไงดาวเซอร์โป <laughs> คิดแต่จะสืบพันธุ์อย่างเดียวเนี่ยแต่ลีลาการต่อสู้ไอระนี่ก็ไม่ธรรมดา เป็นแบบผีสาวเราว่าดูแบบ มันดูมีความแบบแพรวๆยิ่งกว่าแบบตอนแบบตัวที่เป็นผีสาวเองอะไรอย่างงี้ซะอีก คือมันอาจจะแบบด้วยสรีระอะไรแบบเพราะมันรวมความเป็นไอระอยู่ด้วยแล้วก็มีโมเมนต์เนาะแบบให้แบบ นิดนึงนิดนึงระหว่างโอคารุนกับโมโมะเนาะเอาจริงๆแล้วว่ามันแบบ <laughs> มันดูเหมือนแฟนกันแล้วอะ <laughs> หรือไม่ก็แบบเป็น feel แบบ กิ๊กกิ๊กกันอยู่อะไรอย่างงี้แต่แบบต่างฝ่ายต่างก็แบบยังไม่รู้ตัว แต่ moment ตรงนั้นก็คือแบบ มันแบบพ่อแง่พ่อแง่แม่งอนกันมากอืมแม้จะแบบดูผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยแต่ก็แบบ เรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครมันก็ เกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์ณ moment ตรงนั้นก็ก็หวังว่าว่าหลังจากนี้อาจจะแบบ อาจจะมี moment ให้แบบคุยกันดีๆอีกสักนิดนึงไหมเนาะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะจังหวะนั้นมันอาจจะชุลมุนด้วยอะไรด้วยแต่ก็ไม่รู้แบบอาจจะว่าเขินที่หลังออกอาการซึนอีกอะไรอีกหรือเปล่าเนาะโดยเฉพาะโมโมะเนี่ย อืมส่วนแบบคนรุ่นเขาก็แบบเขินๆขี้เขินงี้อืมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย